สรุปผลการสำรวจแบบสอบถามภาวะเศรษฐกิจจังหวัด โดยใช้แบบสอบถามสำนักงานคลังจังหวัดเพชรบุรี กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ผลการสำรวจแบบสอบถามจะเป็นผลการสำรวจภาคเกษตร ภาคอุตสาหกรรม ภาคบริการ ผลการสำรวจค่าครองชีพ และต้นทุนการผลิต ผลการสำรวจแนวโน้มการจ้างงานและการลงทุนในอนาคต สำหรับดัชนีชี้วัดเศรษฐกิจจังหวัด จะเป็นดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจ ดัชนีความเชื่อมั่นภาคประชาชน ดัชนีราคาต้นทุนผู้ประกอบการ และดัชนีความเชื่อมั่นอนาคตเศรษฐกิจจังหวัด PSI สรุปผลสำรวจแบบสอบถามภาวะเศรษฐกิจภายในจังหวัดเพชรบุรี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจจังหวัดเพชรบุรี ในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 มีแนวโน้มขยายตัวจากทุกภาคการผลิต โดยเฉพาะการท่องเที่ยวที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจจังหวัดเพชรบุรีให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง จากนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาล รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นในพื้นที่ ทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาจับจ่ายใช้สอยอย่างคึกคัก ส่งผลดีต่อธุรกิจในท้องถิ่น และช่วยให้ธุรกิจต่างๆ ขยายตัว พร้อมกับการจ้างงานในภาคบริการที่เพิ่มขึ้น ต้นทุนผู้ประกอบการมีแนวโน้มขยายตัว สำหรับความเชื่อมั่นต่ออนาคตเศรษฐกิจจังหวัดในระยะ 6 เดือนข้างหน้า ดัชนีความเชื่อมั่นภาคประชาชนของจังหวัดคาดว่าปรับตัวขึ้น เนื่องจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล เช่น การลดหย่อนภาษีและการสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ซึ่งช่วยกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยและการลงทุนของประชาชน ส่งผลให้เศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบุรีมีแนวโน้มเติบโตอย่างแข็งแกร่งในอนาคตอันใกล้ ดัชนีความเชื่อมั่นผลผลิตสินค้าภาคเกษตร ขยายตัวจากเดือนเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากสภาพอากาศเย็นเป็นระยะเวลานานกว่าปีที่ผ่านมา ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรได้ผลดี แต่ต้นทุนการผลิตสูงทำให้เกษตรกรมีกำไรลดลง สำหรับการจ้างงานภาคเกษตร ในเดือนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้น สำหรับแนวโน้มภาคเกษตรภาพรวม แนวโน้มการจ้างงานภาคเกษตร และแนวโน้มการลงทุนภาคเกษตรคาดว่ามีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้น เนื่องจากภาครัฐมีมาตรการแก้ไขปัญหาด้านน้ำ และเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ ช่วยให้กระบวนการทางการเกษตรมีประสิทธิภาพ ดัชนีความเชื่อมั่นผลผลิตสินค้าภาคอุตสาหกรรมขยายตัวจากเดือนเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากความต้องการสินค้าในตลาดโลกเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง จึงเพิ่มการผลิตและส่งออกมากขึ้น สำหรับผลประกอบการและการจ้างงานขยายตัว สำหรับแนวโน้มธุรกิจภาคอุตสาหกรรมภาพรวม แนวโน้มการจ้างงานภาคอุตสาหกรรม แนวโน้มการลงทุนในภาคอุตสาหกรรม มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากรัฐบาลมีนโยบายสนับสนุนภาคอุตสาหกรรม เช่น การลดภาษี การให้สิทธิประโยชน์ทางธุรกิจ ทำให้ภาคเอกชนเชื่อมั่นที่จะลงทุน ดัชนีความเชื่อมั่นผลประกอบการภาคบริการขยายตัวจากเดือนเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน ในการส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่งผลให้นักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเพิ่มขึ้น และช่วยกระตุ้นให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเติบโตขึ้น แนวโน้มภาพรวมภาคบริการ การจ้างงานและลงทุนในภาคบริการคาดว่าปรับตัวดีขึ้น เนื่องจากจังหวัดมีการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยว เช่น ที่พักระดับมาตรฐาน โรงแรม ร้านอาหาร รวมถึงกิจกรรมท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและวัฒนธรรม ซึ่งตอบโจทย์ความสนใจของนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี ผลการสำรวจค่าครองชีพและต้นทุน ผลการสำรวจความเชื่อมั่นของระดับราคาสินค้าอุปโภคบริโภค ราคาวัตถุดิบและต้นทุนการผลิตอื่น ๆ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากความตึงเครียดทางการค้าระหว่างประเทศ การขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าระหว่างประเทศ ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตและราคาสินค้าสูงขึ้นตามไปด้วย ความขัดแย้งในหลายภูมิภาคยังก่อให้เกิดปัญหาขาดแคลนสินค้าและราคาที่พุ่งสูงขึ้น สำหรับราคาค่าจ้างแรงงาน ราคาค่าวัตถุดิบและต้นทุนอื่น ๆ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากภาวะเงินเฟ้อ ภัยธรรมชาติ และความไม่สงบในหลายประเทศ ผลการสำรวจแนวโน้มการจ้างงานและการลงทุนภาพรวม แนวโน้มการจ้างงานมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้น เนื่องจากการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวที่ช่วยสร้างงาน เพิ่มรายได้ให้กับชุมชน และส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัด แนวโน้มการลงทุนมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้น จากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การปรับปรุงภาพลักษณ์ของเมือง และการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ซึ่งช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวและกระตุ้นให้เกิดการลงทุน ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง เช่น การพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ และบริการเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ขอขอบคุณทุกหน่วยงานทางภาครัฐ และภาคเอกชนในจังหวัดเพชรบุรี ที่ให้ความร่วมมือด้วยดี สวัสดีค่ะ